ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี
ลัคนาราศีตุลนะครับดวงรายสัปดาห์ในสัปดาห์หน้า14มีนาคมถึง20มีนาคม เป็นสัปดาห์ที่ชาวลัคนาราศีตุลนะครับดาวสองดวง ย้ายไปอยู่ในเรือนอริของท่านนั่นก็คือดาวอาทิตย์และดาวพุธ ส่วนดาวพฤหัสยังคงตีโกณร่วมธาตุลมกับลัคนาราศีของท่านอยู่ และดาวที่มีความสำคัญของท่านนั่นก็คือดาวศุกร์ซึ่งเป็นตนุลักษ์เป็นดาวเจ้าเรือนลัคนาราศีตุลโคจรอยู่กับดาวอังคารและดาวเสาร์ ในเรือนที่ดาวเจ้าตัวคุณนั้นได้ตำแหน่งเป็นเทวีโชคอยู่กับอังคารมหาอุดอยู่กับเสาเกษตร เราฟังดวงก็ต้องควรจะรู้ความหมายของดาวไว้ด้วยนะครับประดับความรู้ไว้นะครับ สัปดาห์หน้าวันจันทร์เป็นวันที่หงุดหงิดในเรื่องของการงานไม่น้อยทีเดียวมันมีคนบ้าบอทำให้เราหงุดหงิดจุกจิกใจ มีความขัดแย้งมีความไม่ได้อย่างใจอยู่นะครับพอมาวันอังคารวันพุธก็ขยับดีขึ้น อังคารและพุธเป็น2วันที่เปลี่ยนจากวันจันทร์หน้ามือเป็น หลังเท้าเลย ขยับเปลี่ยนแปลงดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเจน อะไรที่มันขลุกขลักที่มันหงุดหงิดไม่ได้อย่างใจในวันจันทร์มันจะมา happy ขึ้นในวันอังคารและก็วันพุธ พอวันพฤหัสก็กลับที่จะมีเรื่องจุกจิกใจหงุดหงิดใจน่าจะมาจากความรักนะครับ ชาวลัคนาราศีตุลบางครั้งก็จะทะเลาะกับแฟนหรือโดนแฟนเร่งรัดอะไรบางอย่างทำให้ไม่ค่อยสบายใจหงุดหงิดใจ วันศุกร์เป็นวันที่ happy แล้วก็สบายใจขึ้นวันเสาร์ระวังสุขภาพร่างกายวันอาทิตย์ก็ชิวๆนะครับ อธิบายความมาถึงตรงนี้ก็อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศี ตุล นะครับว่าดาวทั้งหมดตรงนี้รวมความแล้วยังเอื้อประโยชน์ส่งผลดีในเรื่องของการเงินการทองอยู่ นะครับไม่ได้กระทบกับความเป็นอยู่ในเรื่องการเงินอะไรของชาวลัคนาราศีตุลเท่าไหร่นักหรอกนะยังมีความสำเร็จดีอยู่ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนการเงินก็ไปได้ตำแหน่งมหาอุดไปอยู่กับดาวศุกร์คู่มิตรแต่ก็ไปอยู่กับเสาร์ด้วยนะถ้าจะมีจุกจิกหงุดหงิดก็อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับการ ซื้อข้าวซื้อของ ซื้อเฟอร์นิเจอร์ซื้อของชิ้นใหญ่ๆอะไรต่างๆหรืออาจจะเป็นการซื้อเครื่องประดับซื้ออะไรของตัวเองก็ได้หรือซื้อของใช้จ่ายเกี่ยวกับผู้ใหญ่ก็ได้น่าจะออกไปในแนวนี้ซะมากกว่านะครับ ส่วนในเรื่องของความรักก็ต้องบอกว่าดาวความรักของชาวลัคนาราศีตุลนั่นก็เป็นดาวอังคารเช่นกันอังคารไปอยู่กับดาวอีก2ดวงก็สุกๆดิบๆครับเดี๋ยวดีเดี๋ยวทะเลาะมักจะมีเรื่องขุดคุยทำให้ต้องมาทะเลาะกันกับไอ้เรื่องที่กูเคยทะเลาะไปแล้วไอ้เรื่องที่เคยด่ากูไปแล้วก็เอามาด่าเพิ่มหรือมันจะมีเรื่องอะไรกันทะเลาะกันจุกจิกอะไรกันก็ไม่รู้ นะไปดูให้ดีเถอะชาวลัคนาราศีตุลทั้งหลายนี่แหละดวงชะตาในสัปดาห์หน้าของชาวตุล ส่วนคนที่ยังโสดเสน่ห์แรงนะแต่ก็ไม่รู้เสน่ห์แรงนี่จะไปดึงเอา คนดีหรือคนส้นตึกส้นตีนเข้ามาก็ไม่รู้เหมือนกันแต่เอาเป็นว่าเสน่ห์แรงอ่ะ โชคดีจ้ะ <laughs> สวัสดีจ้ะ <laughs>
ฟังดวงกับดวงดี podcast ยิ่งฟังยิ่งดวงดี